สวัสดีตอนบ่ายค่ะเพื่อนๆคะ กินข้าวเสร็จแล้ว แวะมาทำนมค่ะ นี่ค่ะ สังขยาค่ะ สังขยา ทำไว้รอ ลูกๆกลับจากที่ทำงานมา เวลาข้าวเย็น มื้อเย็นกินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้มีหนมหม่ำนะคะ ดูนะคะเนี่ย โอ้ ควันกระจุยเลยค่ะ หอมกระจายค่ะ สังขยา ทำไม่ยากค่ะ มีไข่ แต่วันนี้ดิฉันทำใส่นมนะคะ มีไข่ มีนม มีน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จะได้หอมกรุ่น โอ้ ควันค่ะ ควันหอม นี่นะคะ ออกมาสีสวยเลยค่ะ สังขยา กินกับขนมปังก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำข้าวเหนียวไว้ค่ะ กินกับขนมปังค่ะ อร่อย นี่นะคะ ทำไว้รอลูกๆกลับมาค่ะ เดี๋ยวมื้อเย็นกินข้าวเสร็จจะได้มีขนมไว้ให้ลูกๆทาน ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากค่ะ อร่อยตามใจเราด้วย ไม่ต้องพึ่งกะทิก็ได้ ใส่นมแทนอร่อยอร่อยค่ะ